ซัดกันแหลกกันต่อเลยครับกับมวยคู่นี้ครับพิกัด
Corner. He is twenty-five years of age, stands one hundred seventy-five centimeters tall with a record of twenty-eight fights, twenty-two wins, representing France.
หกสิบกิโลกรัม
Please put your hands together for El Fatah Moklese!
จากฝรั่งเศสอีกหนึ่งคู่นะครับเอลฟาตามอกเลเซ่
นักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์นี่คือเอลฟาตา มอกเลเซ่
วัย ยี่สิบห้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
และคู่ชกของเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ จากสตูลประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง ห้าสิบเก้า ไฟต์ชนะ สี่สิบแปด ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ คมกริช ชอโคยูฮาอิสุซู from Thailand twenty-five years of age from Satun, Thailand.
อ่านี่ก็จากสตูลครับเหมือนกับคู่แรกครับแต่นี่เป็นคมกิจ
คมกริชชอโคยูฮา
ชอโคยุฮะอีซุสุครับ ลูกศิษย์ของคุณชาญฉลาดทองดีนะครับ จากแคมป์ชอโคยุฮะอีซุสุ
และกรรมการบนเวทีครับ เชิญคุณสุรชาติไปสมุทร
นาทีของเปาปูครับสุรชาติ
อายุเท่ากันนะครับแม่ส่วนสูงก็ต่างกันแค่เซนเดียวครับถือว่าคู่คีสูสีครับไปดูกันครับอีกหนึ่งคู่ครับไทยกับฝรั่งเศสครับคมกริชกับเอลฟัตตามอกเลเซ่
แม่ทรงผมคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกับยานิสครับ
ยานิสนั้นมาจาก เควันนะครับแต่ว่าเอลฟัตตานี่มาจากสิงห์ป่าตองครับ โอ้โหโหย ลีลาท่าทางใช้ได้ครับคล่องแคล่วว่องไวครับเอลฟัตตา
ซ้ายหน้ากระแทกแม่นนะครับ
โอ้โหลูกนี้เตะเฉียวไปนิดเดียวครับเอลฟาต้าตามเข้าฟันศอกเลย
โอ้คล่องจริงๆครับหมัดหน้าหมัดหลังของเอลฟาต้า
มาเป็นหมัดตั๊กแตนเลยครับ คมกริช ขยับไปครับยังไม่มีจังหวะ วางซ้าย ค่อนข้างระมัดระวังตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับ เอลฟาตานี่ก็วันนี้มาต่อยกรุงเทพครับเป็นครั้งแรกครับเข้าเมืองหลวง ปกตินี่ก็ต่อยอยู่ภูเก็ตนะครับ เวทีสายน้ำเย็นเวทีราวัย
ก็คึกคักแล้วครับนาทีนี้เรื่องของการท่องเที่ยวก็เริ่มจะกลับมาแล้วครับประเทศไทย
โอ้โห
ดูครับการออกอาวุธ
แห่กระโจนเข้าฟันศอกเลยนะครับ
ไม่มีกลัวต้นตำรับเลยนะครับ แล้วสังเวียนนี้แม่ขยันเปิดเกมครับมีโอกาสครับ ทำคู่ต่อสู้ ให้ช้ำที่สุด
งัดศอกเข้าไปครับยังไม่โดน แข็งแกร่งครับ เอลฟัตต้าครับเช้ามาเนี่ยโอ้โหวิ่งเลียบหาดป่าตองเลยนะครับประมาณ สี่ห้า โลครับวิ่งไปกลับ
อ่ะคมกริชว่าไงครับอย่างเงื้ออย่างง้างครับออกได้ออกเลยครับ ดูจะช้ากว่าเยอะครับสเต็ปนี่ครับเข้าออกรวดเร็วมากครับ เอลฟัสซ่า
แม่พยายามจะเอาเข่าสู้เลยครับ ดูยังค่อนข้างคึกคักดูยังปฏิกิริยารวดเร็วว่องไวกันทั้งคู่ครับ ทั้งคมกริชทั้งเอลฟัตต้า
อ่ะพี่เลี้ยงทีมงานของชอโคโยฮะบอกขาดีขาดีให้หวดขาครับอ่าแต่ไปหวดบนไม่ถึงครับ
จับจังหวะชิงจังหวะกันมากกว่านะครับ ดูครับแม่ต่างคนต่างสายต่างคนต่างโยกแล้วครับผ่านยกแรก ไปชมไฮไลท์กันครับ นี่ครับลุยต่อยนะครับเข้านะครับหมัดขวาของเอลฟัตต้า หมัดยับซ้ายกระแทก ศอกนี้ติดการนิดเดียวครับ
โอ้โหสับขาทางลงนี้หมุนเลยนะครับ ฟันศอกครับแม่ ดีว่าก้าวไม่ลึกพอนะครับ คล่องทีเดียวครับ เอลฟัสซ่าจากฝรั่งเศสอ่ะไปกันต่อครับ กับเด็ดมวยเดือด ซ้ายด้วยเอลฟัสซ่า
ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มจะเปิดเกมแล้วแหละครับต้องคิดบวกคิดเปิดแล้วแหละครับ หมัดแย็บซ้ายนี่กระแทกแม่นครับเอลฟาต้ามอกเลเซ่ จะเกี่ยววงในมันไม่ง่ายอย่างที่คิดสิครับแหม คมกริชก็มีดีนะครับวงในนี่ก็ถือว่าเป็นเต้ยเหมือนกันครับเป็นหนึ่งเหมือนกัน อ้าวอะไรครับ เตะออกไปเลยครับจากเวที วางซ้าย แม่ซ้ายกับขวานี่ชิงจังหวะกันเลยครับแม่แข่งประสานกัน ขยับเข้าหาเดินเกมตลอดครับเอลฟาต้ามอกเลเซ่ แหมทีมงานก็ตะโกนอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ
ต้องขยันออกอาวุธด้วยนะครับ ถอยได้ครับแต่ต้องออกอาวุธครับถอยแล้วไม่มีแต้มนะครับ ถอยแล้วออกอาวุธออกข้างออกซ้ายออกขวา
โอ้โห
ยังดูเนียนตาครับ
สายมาสายคืนครับ ดูครับเปลี่ยนเป็นมวยขวาเลยครับเอลฟัตต้า การได้สองทางนะครับ
คล่องเอวบางร่างน้อยก็จริงครับเอลฟัตต้าแต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ สเต็ปมวยการเคลื่อนไหวนี่สวยงามนะครับ คิดเยอะไปหรือเปล่าครับคมกิจอ่ะต้องเร็วแล้วครับ
เปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายเลยครับเอลฟัตต้า ลุยไปแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับคมกริชอาจจะอึดอัดเลยครับวันนี้ครับ แม่เพราะว่าสไตล์มวยของเอลฟัตต้านี่ มันจุกจิกกวนใจเลยครับ จะเดินก็ไม่เดินจะถอยก็ไม่ถอย เอาหูยศอกขวาเต็มๆ
นี่ครับพอออกพอดันพอเดินก็ทำได้นะครับแต่ว่าแม่
ต้องขอลูกต่อเนื่องเลยครับ คมกริช โอ้โหจิ้มลำตัวสวยครับ เดินเข้ามาโอ้โยนเข่าลอยเข้าไป แต่ว่ายังเร็วยังแรงอยู่ครับเอลฟัตต้า ไปกันต่อครับ ยังค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ โอ้โหแข้งขวามา ชิงจังหวะกันเลยครับ หมดยกที่สอง นี่ครับรับใบสั่งจากทีมงานเลยนะครับ ดูภาพช้าจับซ้ายเข้าหน้าครับ ลูกนี้ไปชะงัก
แม่คล่อง ดูครับมีดึงมีผ่อนนะครับการออกอาวุธ ไม่ใช่อย่าบูสะบันหันแหลกอย่างเดียวครับทางด้านของเอลฟัตต้า ได้แล้วออกไปนะครับ ขณะที่คมกิจต้องต่อเนื่องนิดนึงครับ ไม่นั้นไม่ทันครับ
ยกสุดท้ายครับโอ้โหดูครับเดินบวกเดินลุยเป็นรถด่วนเลยครับ คมกริช ชวนทะเลาะวงในแล้ว และเอลฟาต้าก็แก้เป็นด้วยครับดูล็อกใต้ปีกด้วยครับ
แม่เสียงตะโกนขวายาวขวายาว ไปเงื้อไปง้างนี่แม่ ความคล่องตัวของเอลฟัตตานี่คล่องทีเดียวนะครับ บอบบางก็จริงแต่ว่าไม่ไม่ปวกเปียกนะครับดูครับ นี่ครับเนื้อตัวนี่แห้งครับดูครับ มีศอกมีรวบ อ่าอย่างนี้อย่างนี้แค่แค่หกล้มนะครับไม่เสียทรงครับไม่เสียแต้มนะครับ
ขยับไปครับ แม่แกน่าจะเดินตั้งแต่ยกที่แล้วเลยครับคมกริช ถ้าเดินเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับเอลฟาต้าด้วยนะครับ แต่ไปเดินเดินถอยๆนี่เอลฟาต้านี่มีเวลาได้คิดครับ เอาโอ้ยหลงอีกแล้ว เสียหลักครับ แต่ใต้ตานี่มีรอยปริขึ้นมาเล็กๆเลยครับเอลฟาต้าครับตาซ้าย ไต่ขวาครับโดนไปปลายเท้า จิ้มลำตัวเข้ามาตี โน้มลงมาครับโอ้โหอัดเข่าไปกลางหลัง ยวบไม่ยวบยุบไม่ยุบครับเอลฟาต้า ไต่ซ้ายสูง
กองเชียร์ทีมงานของเกียรติเจริญชัยก็ลุ้นกันตัวโก่งครับ
โอ้โห
เอา เอาเอาเอา
งามงดงดงามครับเข่านี้
อ่าอย่าหลวมครับอย่าหลวมทำได้ต้องทำครับ อย่าไปเอาทรงมวยอย่างเดียวนะครับ
โอ้โหแข้งซ้ายอัดเข้าไป วางแต่ละแข้งตอนนี้เริ่มจะนิ่มเลยครับเอลฟัตท่า โดนเข้าไปเยอะๆเริ่มจะมีลังเลครับ แหมมาถอยจ้องตากันซะแล้วครับดูครับดวลกำลังภายในกันอ้าวเดินอีกทีนึงครับเอลฟัตต้า ต้องแงะออกมาครับ ต่างคนต่างรอจังหวะแล้วครับช่วงท้ายปลายยกขยับหวดขวาอีกทีหนึ่งครับเพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์
ซ้ายอ้าวมา ขวาหลุดครับมา
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มโชคเลยครับคู่นี้ นี่ครับศอกของ คมกริชครับลูกนี้พลิกลงไป แทงเข่า เข่าสวนเข้าไปครับ
แม่มาทำได้ ดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, please give it up for our winner from the red corner.
และเป็นคมกริชชอโคยูให้ซูซูครับโอ้โหต้องบอกว่ามาแซงปลายครับเอาชนะคะแนนเอลฟาต้ามอกเลเซ่ไปได้ครับ